สวัสดีครับกับแบรนด์ตองเอสนะครับผมวันนี้เราจะมาอบหนูนาหนูสวน ยิงได้จากสวนมะม่วงเนาะ ใช้เตาอบปิ้งย่างไร้ควันครับผม เราใส่ตะแกรง2ชั้นครับผมตอนแรกกะจะห้อยแต่ไม่มีเวลาทำเหล็กห้อย หนูไซส์มินิ เราใช้ไฟประมาณ150 องศานะครับผม ตัวเตาเราจะมี temp บอก ขาเตาปรับระดับได้นะครับ
ยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจความสุขของเราอยู่ที่ไหน
ผ่านไป 20 นาที เรามาเปิดเตาครับผม ความสวยประมาณนี้เลยครับผม เราใช้ความร้อนของถ่านเนาะแล้วเราไม่ได้เอา วัตถุดิบ ไปใส่ไฟโดยตรง เราใช้ความร้อนครับในการอบ ทำให้สีออกมาสวยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับแบรนด์ตองเอส Made in PRACHINBURI ครับผม สวัสดีครับ